จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้กาพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิได้มากิน กินหอยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินหอยไหมจ้าหอยแมงภู่ไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่บ้างโอ้ย บอกไปว่ามากกะลินพัดกัน แม่บ้านก็อยากไหมจ้านี่มาเด้อจ้ามาเด้อบ่บ่หลายใหญ่ห้างน้ำลายสิไหลแล้ว ตัวอ้วนอ้วนๆกันนี่ หอยแมงภู่ แมลงภู่นะคะ อืม จับจับน้ำจิ้มตำเองไหมจ้ะถ้าแบบ หมูจ้ะน้อยใหญ่ๆนวดดีเนาะ โอ้ยลืมเน็บดอกไม้ว่าอะไรก็ได้ คลิปหน้าจังเน็บไหมเนาะค่ะ แม่บ้านคึดอยากไหมจ้า เลยเอามาหนึ่งไหม เลยซื้อมาหนึ่งว่าสั่น อืมครับ ก็บ่กินดูหรอกจ้านี่คึดอยากจังค่อยกินหอยแมงภู่ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ ตะเบ็นกำลังตกดินจ้าพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้า ตะเวนกำลังตกดิน ท่านได้เอากล้วยเขาคอกอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จังไดก็ขอกินก่อนค่ะ หิวแห้ง หน่วยใหญ่ นวลงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยฮ้อนนี่ ทั้งฮ้อนบักหอยทั้งฮ้อนอากาศพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแล้วเด้อค่ะ ซุมื้อจมแต่ว่าหนาวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแล้วจ้านี่ สีขาวค่ะนี่ กินไปกินมากก็อิ่มแล้วล่ะค่ะบัดนี้ก็ได้ ยัดเข่ายัดเข่า หิวแห้ง คำค่ะ จักตูกันพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเลย สองตัวสุดท้าย กินไปกินมากอิ่มแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แม่บ้านสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนนะคะพวกเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามน้ำค่ะมื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย